15 บาท 10 บาท
15
15นะ
ครับ
โอเค
เดี๋ยวกดเดี๋ยวเนอะข้างล่าง
เดี๋ยวค่อยมาจับ
น้ำเลยเร็ว
เลือกก่อนจ้า
น้ำแดงเดี๋ยว เอาน้ำแดงน้ำส้มส้ม
ส่งช่องของมาพรุ่งนี้พี่วันนี้
มีช่องเดียวเนี่ย
มีช่องเดียวก่อนค่ะ
ใหญ่สูงเนี่ยได้ปะ เอาน้ำอะไร เอาส้ม
ส้มแก้วยีราฟเลยนะคะ
เอาน้ำอะไร
ของครบนะ
ฮะ
ของครบ
ครบเรียบร้อยครับผมค่ะ
ไปดูอ่ะ ส้มใส่ ลิ้นจี่ลิ้นจี่
เริ่มผัด
เอาลิ้นจี่ด้วย
เอาลิ้นจี่
เปลี่ยนเป็นลิ้นจี่ทั้งสองแก้วเลยนะคะลิ้นจี่ทั้งสองแก้วเลย
15 บาทสองแก้วเลยนะ
ชีวิต
เปลี่ยนได้ค่ะ
โอเคฝากช่วยรับหมด
เลยนะ
ฝากครับ
หมดให้ไปซื้อมาอยู่ หมดไปมาซื้อมา หมดแล้วเขาสั่งให้ไปซื้อมาอยู่
รู้ได้ไงมันเป็นลิ้นจี่
มันมีแต่ฝามาแก้วไม่มี
สีขาวเป็นสับปะรดก็ได้ เอามาปะ
ชาเย็นเล็กชาใหญ่ดี แก้วเล็ก17แก้วกลาง20ใหญ่นะคะเพิ่มไข่มุกเพิ่มวิปครีมไหมคะ ทอน70 บาท
ทีนี้ที่เดียวเลย
เพิ่มไข่มุกเพิ่มวิปครีมไหม
70 บา
ไม่เพิ่มเลยนะคะ
ท ขอบคุณครับ
ของพี่อ้ำมา เพลงสั่ง 1 ทุ่มครบรอบกินยา น่าจะมีไข้เลือดออก แล้วก็ลูกหนาวเลยอ่ะ นั่นแหละรอบนั้นอะไข้เลือดออกไปเจาะเลือด เหมือนเดิมไหม ได้เลยค่ะแบบที่20จ้า